ตอนเกษียณคุณอาจจะมีเงินสักประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน หรือ Unit Link จะได้ทุนประกันประมาณ ล้านเจ็ด คุณอาจจะไปทำเป็นประกันเป็ดน้อยสักเล่มหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Dear Insurance รับประกันฉันรักเธอค่ะ ตบมือ จุดเริ่มต้นของมันนะคะ มาจากที่ว่าเราพยายามที่จะรีวิวเนื้อหาในเพจของเรานะ แล้วเราก็ได้พบความจริงที่ว่า เฮ้ย เนื้อหาส่วนใหญ่ในเพจเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะ เราก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะ เพื่อที่จะพูดตั้งแต่เรื่องพื้นฐานของประกัน โดยที่มีนโยบายหลักสามข้อก็คือไม่เน้นการขาย ไม่โน้มน้าว ไม่เล่าเรื่องราวสะเทือนใจโอเคเราจะพูดกันแบบเป็นความรู้ เป็นแฟกต์ เป็นข้อเท็จจริง เริ่มต้นด้วยคิดมีความคิดว่าอยากจะทำประกันแหละ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เล่มแรกจะทำแบบประกันไหนดีนะคะ อย่างแรกเลยคำถามที่บอกว่าเอออยากทำประกันแต่ไม่รู้จะทำแบบประกันไหนดี คุณไม่ควรถามคำถามนี้กับตัวแทนประกัน ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอตัวแทนที่ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ กลายเป็นว่าคุณอาจจะได้ประกันที่ตัวแทนนะอยากขายให้คุณนะ ไม่ใช่ได้ประกันที่ตัวคุณต้องการจริงๆ เป็นลูกค้ามืออาชีพเราต้องทำการบ้านก่อนที่จะไปคุยกับตัวแทนประกัน ถ้าคุณจะเริ่มทำประกัน คุณต้องรู้สองข้อ อย่างแรกก็คือรู้ความต้องการของตัวเอง ต้องการทำประกันเพราะเหตุผลอะไร คนจะซื้อประกันนะ ส่วนใหญ่จะกลัวความไม่แน่นอนอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตนะ หรือไม่ก็ไม่กลัวอะไรแต่อาจจะได้ผลพลอยได้บางอย่างจากการซื้อประกันนะ โดยสรุปแล้วมีอยู่สี่เหตุผลที่คนเราจะซื้อประกัน มาดูที่ข้อแรก die too soon อันนี้ก็คือเบสิกที่สุดแล้ว ทุกคนต้องตาย แต่ถ้าเกิดว่าตายเร็วเกินไปเนี่ย การตายของเราอาจจะทำให้คนที่เรารักอะเดือดร้อนได้นะ รวมถึงคนที่อยากที่จะมีมรดกอย่างเงี้ย ประกันเนี่ยเป็นวิธีการสร้างมรดกที่น่าจะง่ายแล้วก็ต้นทุนต่ำที่สุดแล้ว แบบประกันที่เหมาะสมสามตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อย่างแรกคือ whole life หรือถ้าภาษาไทยก็คือตลอดชีพ ข้อที่สองก็คือ terms นะ หรือว่าชั่วระยะเวลา และอันที่สามถ้ารับความเสี่ยงด้านการลงทุนได้นิดหน่อยนะ แบบประกัน Unit Link ก็เป็นแบบประกันที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้ทุนประกันชีวิตสูงๆ เหตุผลข้อที่สองก็คือ live too long ตายช้าเกินไปไม่ได้เก็บตังค์ไว้ ถ้าเรากลัวแก่ไปไม่มีตังค์เราก็เก็บตังค์ไว้กับอย่างอื่นก็ได้ กองทุนก็ได้ เก็บตังค์ไว้ในธนาคาร เก็บตังค์ไว้ในตุ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าการเก็บเงิน ไว้กับประกันเนี่ย ข้อดีของมันก็คือว่ามันถอนยากนะ คือจะถอนแล้วมันขาดทุนถ้าถอนก่อน แบบประกันที่ ตอบสนองเหตุผลข้อนี้ก็เช่นแบบประกันบำนาญหรือว่าแบบประกันสะสมทรัพย์แบบที่ความระยะเวลาความคุ้มครองยาวๆหน่อย เหตุผลข้อที่สามคือ unexpected large expense นะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายก้อนโตที่คาดไม่ถึง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันคาดถึงเช่นแบบรถบ้านอะไรพวกนี้เราก็วางแผนได้ว่าเราจะเก็บเงินเท่าไหร่เราจะซื้อเมื่อไหร่นะ แต่เพราะว่ามันคาดไม่ถึง มันก็เลยทำให้เราไม่เก็บตังค์ไว้ไง เพราะมันคาดไม่ถึงว่าจะมาเมื่อไหร่ เรื่องพวกนี้ก็คือค่ารักษาพยาบาลนั่นเองนะ ประกันสุขภาพต่างๆ หรือว่าประกันโรคร้ายแรง แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ other benefits ก็คือไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไร แต่ว่าได้ผลพลอยได้ผลประโยชน์บางอย่างจากการทำประกันนะคะ เช่น ลดหย่อนภาษี หรือว่าบางคนอาจจะทำเพื่อสนับสนุนตัวแทน บางคนอาจจะทำประกันเพื่อจะได้วงเงินกู้ บางคนอาจจะทำประกันเพื่อให้ได้ iPhone
เพื่อให้ได้ไอโฟน
ถ้าคุณรู้ว่าเหตุผลที่คุณจะซื้อประกันคืออะไร มันก็จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องซื้อแบบประกันแบบไหน ข้อที่สองก็คือต้องรู้งบประมาณนะ รู้จำนวนเงินที่ เหมาะสมกับการที่เราจะเอาไป จ่ายเบี้ยประกัน ตามทฤษฎีเขาบอกไว้ว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ บางคนเนี่ยนิสัยทางการเงินคือเป็นคนบริหารเงินเก่งมากอย่างเงี้ย ถ้าเงินอยู่กับเขาแล้วเงินมันจะงอกเงย เอาเงินมาใส่กับประกันชีวิตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะ เลือกแบบประกันที่ดีๆ มันก็สามารถจะจัดการความเสี่ยงในชีวิตคุณได้เพียงพอแล้วนะ แต่บางคนน่ะ เงินอยู่กับตัวแล้วก็มีแต่จะจ่าย มีแต่จะใช้นะ มันหายมันหด มันไม่ได้เอาไปต่อเงินอะไร แบบนี้ก็ซัดมาที่ประกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ ถือว่าโยนเงินไปไว้ให้ตัวเองใช้ตอนแก่ สมมุติว่าคนหนึ่งคนมีเงินเดือน สองหมื่น ต่อเดือนนะ เขามีภาระเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาจะเอาเงินมาใส่กับประกันได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเดือนละ สองพัน เดือนละ สองพัน ปีนึงก็คือ สองหมื่นสี่พัน ถ้าคุณกลัวเรื่อง die too soon คุณอาจจะเอา สองหมื่นสี่พัน ไปซื้อแบบประกัน Unit Link สักเล่มหนึ่งนะคะ สมมุติว่าอายุ สามสิบ เบี้ย สองหมื่นสี่พัน ซื้อ Unit Link จะได้ทุนประกันประมาณ ล้านเจ็ดนะ เพราะ Unit Link ทุนประกันค่อนข้างสูงนะ ถ้าคุณรับความเสี่ยงในการลงทุนได้บ้างนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณกลัวเรื่อง live too long นะคะ แก่ไปไม่มีตังค์ใช้อย่างเงี้ย คุณอาจจะเอา สองหมื่นสี่พัน ไปทำประกันออมทรัพย์ หรือว่า endowment ระยะยาว ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีสักเล่มหนึ่งนะคะ ปีละ สองหมื่นสี่พัน ตอนเกษียณคุณอาจจะมีเงินสักประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน หรือว่าถ้าความกลัวของคุณมันอยู่ที่เรื่องของ unexpected large expense นะคะ หรือว่า ค่ารักษาพยาบาล อายุ สามสิบ เนี่ย เบี้ยประกัน สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ได้ประกันสุขภาพที่หรูหราเล่มหนึ่งเลยนะคะ เป็นประกันเหมาจ่ายค่าห้องประมาณ ห้าพันสองร้อย แล้วก็ค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายประมาณ สาม ล้านต่อปีนะ ก็คือเพียงพอสำหรับการเข้าโรงพยาบาลเอกชนชั้นดีในเขตกรุงเทพ หรือคุณอาจจะไม่ได้กังวลอะไรเลย แต่แค่แบบอยากทำประกันลดหย่อนภาษี หรือว่าอยากทำประกันเพื่อช่วยสนับสนุนเพื่อนที่เป็นตัวแทนอ่ะแบบนี้คุณก็เอา สองหมื่นสี่พัน ไปซื้อประกันเล่มหนึ่งจะเป็นซื้อประกันอะไรก็ได้ หรือเบี้ย สองหมื่นสี่พัน นะคุณอาจจะไปทำเป็นประกันเป็ดน้อยสักเล่มหนึ่งมันตอบสนองได้ทุกเหตุผลเลย แต่ได้เหตุผลละนิดละหน่อย เงินออมก็ได้นะ นิดๆหน่อยๆนะ คุ้มครองสุขภาพก็ได้ นิดๆหน่อยๆ ถ้าตายก็ได้ทุนประกันออกมา นิดๆหน่อยๆเหมือนกันอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นประกันเป็ดน้อยน่ารักน่ารักแต่จริงๆเราไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ ถ้ามีงบประมาณจำกัดแล้ว ตอบกับตัวเองได้ว่า ประกันเล่มนี้เราจะทำเพื่ออะไรชัดเจนนะคะเราจะได้ประกันที่เฉพาะทางแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง มากกว่า ก็หวังว่า คนที่ อยากทำประกันแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ จะพอเห็นภาพคร่าวๆ ระหว่างนี้นะคะ ใครมีคำถามนะคะ ก็ยินดีนะคะ ถามมาได้ตลอดเลย inbox เข้ามาในแฟนเพจ หรือว่าใครที่อยากจะขอข้อมูลแบบประกันหรือเบี้ยประกันที่ตัวเองสนใจนะคะ ก็ ไลน์ แอดกันเข้ามาได้เลย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ